สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไถพรวนร่องอ้อย แล้วก็ใส่ปุ๋ยอ้อยค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกรินค่ะพี่น้อง ฝนตกพรำๆค่ะ ฝนตกริน หลังจากที่เข้าไปใส่ได้สองรอบค่ะพี่น้องคะ แล่นได้สองรอบ เกิดปัญหาแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวมีปลาย
ท่อปุ๋ยตันค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าฝนตกพี่น้องมันก็จะมีความชื้นเนาะค่ะ บัดทีนี้หลังจากที่เรา อั่น ปุ๋ยไหลลงมาน่ะค่ะพี่น้อง ก็จะมาเจอความชื้นก็เฮ็ดให้ปุ๋ยละลายเป็นโคลน ก็ให้เฮ็ดเป็น อั่น อุดตันน่ะแหมค่ะ เฮ็ดให้ท่อตัน ปุ๋ยบ่ไหลออกมาค่ะพี่น้อง ก็ตอนนี้กำลังหาวิธีแก้ไขปัญหาค่ะ หลังจากที่แก้ไขปัญหานี้แล้วจึงจะได้แล่นต่อนะคะพี่น้องคะ พี่น้องผู้ใดที่มีวิธีนะคะ แก้ไขปัญหาท่อปุ๋ยตันแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็ช่วยแนะนำเข้ามาใต้คลิปเลยนะคะพี่น้องคะ จะได้แลกเปลี่ยนกันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันแก้ปัญหานี้อยู่ค่ะพี่น้องคะ ก็เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ด อ่า ตอนที่มีพายุเข้า พี่น้องคะก็ขอแจ้งพี่น้องไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเข้า อ่า คลิปของเราช่องของเรานะคะ ก็จะบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่น้องคะ หลังจากที่พายุหมดไปแล้วสามารถเฮ็ดงานได้นะคะ ทางช่องหนุ่มนานะคะก็จะพยายาม เอ่อ ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงที่ฝนตกพายุฤดูร้อนเข้านี่ก็ขอพี่น้อง เอ่อ กดไลก์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ วนเบิ่งคลิปเก่าเราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงที่รอคลิปใหม่ๆอยู่เนี่ย อ่า ก็ต้องใช้เวลาจนกว่าพายุสิออกไปค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่แก้ไขปัญหาได้แล้ว อ่า ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งว่ารอบนี้จะเป็นจั่งใด จะไถได้บ่ จะปุ๋ยเราจะลงดีบ่นะคะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดงานก็ย่อมมีอุปสรรคนะคะ เราก็ต้องคอยแก้ไขกันไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกการกดไลก์กดแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องคะ